สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thamzer Channel นะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นน้องของเรานะคะทุกคน น้องก็อายุเท่าไหร่แล้ว
เออห้าขวบ
อายุห้าขวบนะคะทุกคน น้องก็จะมาแต่งหน้าให้เรา น้องก็บอกว่าอุ้ยแต่งหน้าเป็น แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องแต่งหน้าเป็นหรือเปล่าเนาะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย นี่นะทุกคน สีนี้นะ อ่ะ
แล้วก็เอาสีนี้ด้วย
อ่ะ แล้วก็สีนี้ด้วยผสมกัน
สวย
ลืมตาได้ยัง
อีกข้างหนึ่งยัง อีกข้างหนึ่งข้างนี้
อะไรอีก
แล้วก็ทาแก้ม
อ่ะ ปัดแก้มอะไร ไหนโชว์โชว์ให้กล้องหน่อยเมื่อกี้
สีม่วง สีม่วง
สีม่วงนะคะทุกคน อืม แก้มสีม่วงมิติใหม่
ยังไม่ออกเลย แล้วก็ทารวมกัน
<laughs> อืมสีเดียวกันเลยเหรอ
ผสมกัน
อืม Oh my god ทุกคนดูสิ
ติดปุ๊บเลย
เออนี่สิวมา โอ้โห อ่านี่ <laughs> เมม
นี่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้โห Oh my god อืม with combination
น้ำสิ
เมมแล้ว เมมแล้ว หมดยัง
อ้าคิ้ว
อ่า โอเค
อ้าวในท่าคิ้ว
อายไลเนอร์นะจ๊ะ อ่ะ เอาข้างไหนก่อน ข้างไหนก่อน
ข้างนี้
โอเค ไม่ Oh my god มันต้องเขียนข้างบนเนี่ยไม่ใช่เขียนข้างล่าง
เอามันล้างออกไหม
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไปล้างเอามันไม่ออกอ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่
โอ้โห
เราไปล้างตรงนั้นออกแล้วก็ไปล้างตรงนั้น
เลิศอ่ะให้พี่ล้างล้างตรงนี้ออกใช่ไหม
ใช่
โอเค มีอะไรจะทำอะไรกับหน้าพี่ไหม จะ จะทาตรงไหน
ทาตรงนี้ก่อน
เอาเลย เอาเลย ได้เลย โอ้ อืม อืม
เนี่ยโอเคสวยโอเคว้าย
โอ้โห เอาหมดเลยเหรอ
ใช่
ได้
มัน
สีม่วงหายหมดแล้ว
รู้สึกสวย งั้น ดูกันดู <laughs> ต้องเช็ดตรงนี้ออกหน่อย
มันหลายสีแล้วนะเนี่ย จะได้จะได้รสชาติจะได้กินลิปแล้วนะเนี่ย มันเยอะเกินแล้ว
<laughs> วาย
ไม่ โอ้ยเจ็บ อ่าโอเคติดยิบละ
สวย
สวยใช่ไหม
ใช่
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าหันนี่ โอเค ฉีดสเปรย์เลย
<laughs>
บอกว่าฉีดไกลๆอันนี้มันใกล้เกินนี่เขาฉีดอย่างนี้นี่ดู นี่หน้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาฉีดอย่างนี้ นี่เขาฉีดไกลๆแบบนี้น่าใช่ไหม โดนหน้าปะเนี่ย อืม
พอหยุด
อืม สวยไหมทุกคน นี่คือ facial ให้กี่คะแนน เต็มสิบให้กี่คะแนน
เออ หมื่นคะแนน
<gasps> เย้ อ่ะบอกทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บาย
โอเค จบละ